ไปกันค่ะทุกท่านก่อนฝนจะมาค่ะ ก่อนฝนจะมาอีกแล้ว ก่อนฝนจะมาโอ้ยเนาะกล้อง น้องเอ๋ยสวัสดีค่ะ มาพบมาเจอแม่พวงระย้านะคะไปกันค่ะทุกคนบกในสวนค่ะ น้องชายมาตัดหญ้าให้ เอาของพี่สาวด้วยในสวนด้วย ไม่ต้องบอกนางหา นางหาที่ หาหญ้าให้ลูกวัวเขาอยู่แล้วล่ะ ไอ้ยาวไปยาวไปค่ะ มันยังไม่หมด นางน่าจะเอารถเข้ามาหรือเปล่าเนาะ รถเข็นก็มาได้นี่ใช่ไหม รถเข็นก็มาได้เห็นไหมนู่นรถเข็นก็ได้นี่แหละที่ว่าเขาตัด ตัดตรงนี้แหละทุกคนเห็นไหม มันจะแคบนิดหนึ่ง นี่บ้านหลังที่สองอะเสร็จแล้วนะทุกคน เขาเขาไม่ได้จับฉลากเขาเรียงลำดับใครมาหนึ่งสองสามนะ น่าจะอันนี้หลังที่เก้ามา เขาจะให้จับเป็นหลังที่เก้านะหนึ่งถึงเก้านะ แต่ละรอบค่ะอนุญาตให้เก้าหลังเป็น ให้เก้าหลังแต่ละรอบนะเราไปขออีกเก้าหลังอือ ประมาณนี้ ฝนมาแล้วเนอะ ฝนมาแล้วค่ะทุกท่านจะทันไหมเนาะ ฝนมาแล้วคนสวัสดีค่ะมา เห็นท้องไร่ท้องนากว้างขวางด้วยนะ โอ้ แดดก็ร้อนทุกท่านดูฝนมาแล้วจะทันไหมนะ เอาค่ะคือบรรยากาศค่ะมาค่ะ สวยๆค่ะอ้อมโลกค่ะ เห็นไหมธรรมชาติยังไงก็สวยนะทุกคน สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ สวัสดีค่ะ ข้าวประมาณสิงหา น่าจะใกล้สองเดือนแล้วแหละสวยมากทุกคน สวยค่ะเนี่ยค่ะ อือฮึ มันก็สวยมากนะ เป็นทุ่งเขียวขจีเลยนะ นู่นค่ะเดี๋ยวเราจะไปขอบสระตรงนู้นเนาะ ขอบสระของหลานชายนะคะวันนี้จะตะเลิดนิดหนึ่งเนาะ ไปค่ะค่อยๆเดินไปนะไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาค่ะทุกคนขอโทษเด้อ เก็บผักบุ้งไปด้วย ไม่รู้ว่าใครมาเก็บน่าจะเจ้าของน้องทำนา ทำอะไรเนาะ มันทำนาตรงนี้แหละน่าจะใช่นะ เก็บผักบุ้งค่ะทุกคนหน้าบ้านน้องๆเขากินกันเนาะ เปลี่ยนกันนะนะเออ รู้สึกว่าอยากกินผักบุ้งนา อันนั้นเป็นผักบุ้งขาวเนาะ เนี่ยน้องเขาไม่ได้มาตัดหญ้าอาทิตย์หนึ่งอะนะ หนึ่งอาทิตย์ที่เรามาน้องเพิ่งตัดใช่ไหมล่ะทุกคน แต่ตอนนี้เห็นไหมเอาอีกแล้วนะประมาณนี้ กล้องมันสั่นก็ขอโทษนะทุกคนค่ะ อยากเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งธรรมชาติไปด้วยนะเนี่ย เนี่ยอาจจะเก็บไปนะคะ เล็บแดงก็เพราะอย่างนี้เลยนะ ประมาณนี้แหละ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ สวยค่ะ นู่นค่ะ แดดล่มลมจะตกแล้ว ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมา จะเดินสะดวกไหม เป็นหลังบ้านเราเห็นก็ตัดแล้วนะ วันพรุ่งนี้มั้งวันอาทิตย์ ไม่รู้น้องก็ทำงานที่ไหนนะเราก็ไม่รู้ไม่ได้ ละลาบละล่วงนะเอ๊ะ เห็นไหม ยอดผักบุ้งเขาก็มาเอากันนะทุกคน น้องเขาก็มาเอาเนาะ น้องเขาก็มากินกันเด้อ เห็นไหมได้ยอดเดียว แต่เราไม่กล้าเก็บหอยเก็บปูเนาะ ปูน่าจะแดดร้อนๆแหละ ตรงนี้ไม่ค่อยสวย เพิ่งออกผักบุ้ง ยอดก็ยังไม่เลื้อย ยอดก็จะตุ่มๆเลยนะอันนี้ไม่สวยไม่สวยก็ไม่เอาหรอก อันนี้นะเห็นไหมมีมีรอยเก็บไปละ เดินลัดไปค่ะทุกคน หวังว่าไถนาจะไม่ขาดนะขาดจริงๆด้วยฝนตกค่ะทุกคน ข้ามค่ะ โอ้ ครั้งเราจะใส่รองเท้าบูทมานะ เนี่ย ได้อยู่ ดูหญ้าสวยๆทุกท่านทุกคน หญ้าสวยมากต้นข้าวก็ไม่แพ้เลยเด้อ ต้นข้าวก็สวยมากนะคะ ทางซ้ายทางขวาสวยมากเลย นู่นค่ะพระอาทิตย์นู่นพายุมาแล้ว นี่ค่ะ เราทิศตรงโน้นนะ มาแล้วนู่นฝน เราต้องรีบเก็บ เก็บผักบุ้งให้ได้เยอะๆนะ เป็นอาหารมื้อต่อไป นะคะ แล้วก็ เห็ดโคนก็หมดแล้วนะคะ เขาจะจบใน เดือนสิงหาเนี่ยแหละค่ะถ้าเขาออกวันที่เก้าที่สิบเขาก็จะหมดในราวที่สิบห้าสิบหกแต่เขามาก่อนนะคะ เขามาก่อนค่ะป้าที่เรา ข้างค่ะ เนี่ยค่ะ เราเลาะมาหลังบ้านเรานี่เองนะ ตรงนี้ มาตั้งนานแล้วเนาะ ไม่มีค่ะผักบุ้งแถวนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวไปแค่ของร้านชายตรงนู้น เราจะอ้อมเข้าหน้าบ้านนะคะทุกคน โอ้โห ทำไมมันสวยเช่นนี้ หญ้าสวยค่ะ ไม่มีแล้วผักบุ้ง บุ้งต้องมาขอบสระตรงนี้นี่ นี่ค่ะหลังบ้าน ตรงนี้เขียนสุดเสร็จสิ้นนะนู่นที่เราขายให้หลานๆ จนจนถึงนู่นเลยสุดท้ายนู่นพุ่มไม้นั่น ใกล้ๆกับโครงการหมู่บ้านนี่แหละ ให้ดู นี่แหละอุ้ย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  อุ้ย โอ้ยหญ้าเยอะ หญ้าเยอะจังเอ้า ไม่ได้เหรอทุกคนนู่นนะจะอ้อมไปหน้าบ้านเหรอ เรายังไม่พอนะอ๋อผักบุ้งมีคนเอามากินแล้วจริงๆเดินลัดตรงนี้ โอ้ย โอ้ยที่เราเดินนั่นเป็น เป็นอะไรเนาะ เป็น นาทุกคนคะ ที่เราเดินข้างล่างเมื่อกี้ ไม่ใช่แทนานะโอ้เขากินกันหมดแล้วเนี่ย นี่ค่ะอ๋อตรงนี้ เหลือที่เดินนิดเดียว ร่วมกันว่าของหลานนะมีไหม โอ้แทตรงนี้เหลือนิดเดียวโอ้ปีนี้เขา เขาไม่เหลือเยอะนะปีนี้เขาไม่เหลือเยอะอุ้ยไปอีกนิดนึงลง ลงสระแน่นอนเราเอ้ย ลงลงลงไปในสระแน่นอน อือหือ ไปเอาของหน้าบ้านยายนู่นนะผักบุ้งสวยๆนะ นี่แหละเราจะลัดไปตรงนี้แหละ เอาตรงนี้เนี่ย ทุกทีเขาจะปล่อยทางเดินกว้างมากแต่ตรงเนี้ย เหลือนิดเดียวน้องว่า นู่นค่ะแสงสุดท้ายก็จะลงแล้วนะคะ แสงสุดท้ายก็จะลงแล้ว เนี่ยค่ะโอ้ตั้งแต่เขาล้อมรั้วเรายังไม่มาเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องนั่นแหละ น้องแพะน้องแกะแล้วเมื่อกี้ก็ไปนู่น ไปข้างๆบ้านเราอยู่เด้อ นู่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฝากไว้นะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ อี พี นี้ก็ขอไปก่อนนะคะสุขสวัสดีค่ะทุกคนเก็บมาฝากนะคะ นี่ค่ะ มันจะ ร้อนนิดหนึ่งเหนื่อยนิดหนึ่งคลายนิดหนึ่งเนาะ เราจะทะลุไปขอบสระนู่นนะปีนี้ทำไมเขาไม่ตัดหญ้ากันก็ไม่รู้ อ่า เหตุของเฮียนะเนี่ย โอเคนะคะไปก่อนค่ะฝนมาแล้วเนาะ ฝนลงแล้วนะคะสุขสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ลาเวนเดอร์นะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะอ่ะเราทิศเราทางเวเดอร์เนี่ย เราทิศเราทางเด้อออมละค่ะบ๊ายบายนู่นฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วค่ะนู่นค่ะฝนค่ะ ฝนมาแล้วบ๊ายบายค่ะ